สวัสดีครับ สวัสดี FC หมวดชายสุขุสุคนเด้อครับ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับ สิหาดำน้ำยิงปลาครับ จักน้ำสิขุ่นบ่ครับ เพราะว่าฝนตกมาอาทิตย์หนึ่ง น้ำไหลลง วันนี้สิลองเบิ่งก่อน แต่ก็มีสองแผนอยู่ คันบ่ได้ปลาก็สิเก็บหอยเชอรี่นั่นแหละครับ จะเอาไปต้มมื้อแลงนี่ครับ ช่วงนี้ก็ปลาใหญ่ก็บ่ค่อยเข้าครับ มีแต่ปลาน้อยครับ มีแต่ปลากา ก็สิ แต่มีปลากาก็จะเอาปลากาน่ะไปป่นมื้อแลงเนี่ย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ บ่ตาดคือเก่าครับ นี่ครับ จัดไป ตึกตัว ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปผลงาน มื้อนี้ปลาใหญ่บ่ได้แล้วครับ ได้ปลากาคือเก่า นี่ปลากาครับ สี่ห้าแต้ม นี่ครับ ปลาใหญ่บ่ค่อยเข้าครับเนี่ย ก็เลยเล่นปลากา กับอันนี้ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ นี่ครับผลงานของเขา มีสองแผนครับ ปลาบ่ได้ก็เก็บหอยครับ นี่ครับ ได้มาสองอย่างเลยมื้อนี้ พู้นแหละ หอยกับมื้อแลง แล้วปลากากับปิ้งมื้อแลงนี่แหละครับ ต้มหอยปิ้งปลากา เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เริ่มหนาวเย็นครับ จั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ